สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปบทเรียนรายวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ พบกับคุณครูปอเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาดูกันว่าเราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรกันค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องการเขียนเรียงความนะคะ เด็กๆเคยเขียนเรียงความกันมาบ้างไหมเอ่ยอ่าเดี๋ยววันนี้นะคะเรามาดูหลักในการเขียนเรียงความกันว่าเป็นอย่างไรนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ การเขียนเรียงความนะคะก็คือการนำเรื่องราว ข้อเท็จจริง ข้อคิดเห็น หรือความรู้สึกมาเรียบเรียงด้วยภาษาที่ถูกต้อง ชัดเจน สละสลวย เพื่อสื่อให้ผู้อ่านเนี่ยได้เข้าใจตามที่ผู้เขียนเนี่ยต้องการที่จะสื่อออกมานะคะ การเขียนเรียงความมีหลายรูปแบบอ่ะอย่างเช่น เขียนเรื่องจากชีวิตจริงนั่นเองนะคะ อย่างแรกเลย การเขียนเรื่องจากชีวิตจริง ต่อมาก็คือประสบการณ์หรือเกิดจากการจินตนาการนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ การเขียนเรียงความนะคะก็คือการเรียบเรียงข้อความเป็นเรื่องราวนะคะ เพื่อแสดงความคิดเห็น ความรู้สึก โดยใช้ถ้อยถ้อยคำสำนวนภาษาที่ถูกต้องนั่นเองนะคะ รูปแบบของเรียงความนะคะอ่าเรามาดูกันว่ารูปแบบของเรียงความประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือคำนำ อย่างที่สองก็คือเนื้อเรื่องและสรุปนั่นเองนะคะ อีกครั้งนะคะ รูปแบบของเรียงความนะคะ ประกอบด้วยคำนำ เนื้อเรื่องและสรุปนั่นเองนะคะ อ่ะต่อไปนะคะเรามาดูรูปแบบการเขียนเรียงความกันค่ะ นี่นะคะก็คือรูปแบบการเขียนเรียงความนะคะ เริ่มต้นที่ชื่อเรื่องนั่นเองนะคะหนึ่งก็คือชื่อเรื่องอ่ะเราก็จะตั้งชื่อเรื่องว่าเราจะให้เรียงความของเราเนี่ยชื่อเรื่องว่าอะไรนะคะสองก็คือคำนำนั่นเองนะคะสามก็คือเนื้อเรื่องนะคะสี่ก็คือสรุปนั่นเองนะคะอ่าอีกครั้งนะคะ รูปแบบของการเขียนเรียงความนะคะ ประกอบด้วยสี่ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนที่หนึ่งก็คือชื่อเรื่อง ส่วนที่สองก็คือคำนำ ส่วนที่สามก็คือเนื้อเรื่อง และส่วนที่สี่ก็คือสรุปนะคะ อ่ะเรามาดูกันว่าคำนำจะเป็นอย่างไรนะคะ ในส่วนของคำนำนะคะก็คือเป็นการเริ่มเรื่องนั่นเองนะคะ คำนำก็คือการเริ่มเรื่องที่จะเขียนเพื่อเร้าความสนใจให้ผู้อ่านได้ติดตามเรื่องต่อไปนะคะคำนำนะคะไม่ควรมีความยาวมากนักนะคะ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเนื้อเรื่องปกติมีเพียงหนึ่งย่อหน้าเท่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะในส่วนของเนื้อเรื่องนะคะ เนื้อเรื่องของเรียงความนะคะ อาจจะเป็น ข้อเท็จจริง รายละเอียด ความรู้ ความคิดเห็นนะคะ ซึ่งได้มาจากประสบการณ์ การค้นคว้าหรืออื่นๆนะคะ ผู้เขียนเนี่ยจะดำเนินเรื่องตามโครงเรื่องที่ได้วางไว้ อย่างเช่น เขียนลำดับเหตุการณ์ ตามลำดับความสำคัญ ตามลำดับเหตุผลนะคะ ในการเขียนเนื้อเรื่องนะคะ อาจจะมีหลายย่อหน้านะคะ แต่ทั้งนี้ต้องให้ต่อเนื่องเป็นเรื่องเดียวกันนั่นเองนะคะ อ่ะต่อไปนะคะในส่วนของสรุปนะคะ การเขียนสรุปผู้เขียนต้องเขียนให้เกิดความสนใจนะคะ อย่างเช่น ฝากความคิดเห็น สรุปด้วยสุภาษิตคำคม บทร้อยกลอง หรือลงท้ายด้วยการตอบคำถามหรือตั้งคำถามนั่นเองนะคะ อ่ะต่อไปนะคะเรามาดูขั้นตอนในการเขียนเรียงความกันค่ะ ขั้นตอนในการเขียนเรียงความนะคะหนึ่งเลยก็คือเตรียมการเขียนอ่าเตรียมการเขียนอย่างไรก็คือ เลือกเรื่องที่จะเขียน หาความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่จะเขียนนะคะสองก็คือยกร่างการเขียนอ่ายกร่างการเขียนนะคะก็คือนำแต่ละหัวข้อนะคะมาเขียนขยายรายละเอียดนั่นเอง เรียบเรียงเป็นประโยคและข้อความโดยใช้ถ้อยคำให้สละสลวย เขียนหัวข้อย่อยหนึ่งย่อหน้านะคะสองนะคะก็คือจัดเข้ารูปแบบการเขียนเรียงความนั่นเองนะคะ อย่างที่สามก็คือปรับปรุงการเขียนนำมาเรียงนำเรียงความนะคะที่เขียนเนี่ยมายกร่างนะคะ กลับมาอ่านทบทวนอ่ากลับมาอ่านทบทวนอีกครั้งหนึ่งเพื่อตรวจสอบและเพิ่มเติมหรือปรับลดเนื้อหาให้มีความเหมาะสมนั่นเองนะคะ รวมทั้งตรวจสอบการใช้ภาษาตัวสะกดการัน การเว้นวรรคและปรับแก้ให้ถูกต้องสมบูรณ์นั่นเองนะคะ อ่าเรามาดูว่าการเขียนเรียงความที่ดีนะคะเป็นอย่างไรนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ การเขียนเรียงความที่ดีนะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือถูกต้องตามรูปแบบการเขียนเรียงความอ่ารูปแบบการเขียนเรียงความมีอะไรบ้างเอ่ย ก็คือมีคำนำเนื้อเรื่องและสรุปนั่นเองนะคะสองก็คือเนื้อเรื่องมีสาระที่ชัดเจนนะคะสามลำดับความคิดดีมีความต่อเนื่องกันสี่ใช้ภาษาได้ถูกต้องตามหลักภาษาห้ามีการใช้ข้อคิดเห็นและแสดงความคิดเห็นที่แปลกใหม่นะคะ และหกก็คือสำนวนภาษาที่มีความสละสลวย อาจมีการใช้สำนวนสุภาษิตบทร้อยกรองมาประกอบในการเขียนเรียงความด้วยนะคะ อ่ะข้อควรระวังนะคะ ข้อควรระวังในการเขียนเรียงความเราไปดูกันเลยค่ะ ข้อควรระวังในการเขียนเรียงความนะคะ การเขียนคำที่มีมากกว่าหนึ่งพยางค์โดยแยกไว้ต่างบรรทัดกันนะคะ เรียกว่าการฉีกคำทำให้ความหมายของคำเนี่ยคลาดเคลื่อนจึงควรเขียนคำทั้งคำไว้ในบรรทัดเดียวกันนะคะ หากไม่มีเนื้อหาที่เนื้อเนื้อพอที่ที่จะให้เขียนได้นะคะ เราก็เลื่อนคำนั้นเนี่ยไปเขียนในบรรทัดต่อไปนั่นเองนะคะ ตัวอย่างการเขียนนะคะ อย่างแรกนะคะ การเขียนที่ไม่ถูกต้องนะคะะมาดูกันว่าการเขียนที่ไม่ถูกต้องเป็นยังไงนะคะ ประโยคก็คือการออกกำลังกายถือได้ว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งที่มีประโยชน์อย่างยิ่งต่อสุขภาพเห็นไหมคะ ประนะคะ ประกับโยชน์อ่าประกับโยชน์อยู่คนละบรรทัดกันแบบนี้ถือว่า ผิดนั่นเองนะคะอ่าต่อไปนะคะเรามาดูวิธีการเขียนที่ถูกต้องนะคะ การออกกำลังกายถือได้ว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งที่มีประโยชน์อย่างยิ่งต่อสุขภาพนะคะเห็นไหมคะเราก็จะเลื่อนจากการแยกคำเมื่อกี้ประกับโยชน์อยู่คนละบรรทัดใช่ไหมคะเราก็ปรับให้มาอยู่บรรทัดเดียวกันนั่นเองนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ การเขียนที่ไม่ถูกต้องนะคะ ครูคือผู้อบรมสั่งสอนให้เรามีความรู้ความสามารถและเป็นคนดีของสังคมเราสังเกตที่คำว่าความสามารถนะคะเห็นไหมคะจะเป็นการฉีกคำอยู่นั่นเองนะคะแบบนี้ถือว่าผิดนะคะเรามาดูการเขียนที่ถูกต้องกันค่ะครูคือผู้อบรมสั่งสอนให้เรามีความรู้ความสามารถและเป็นคนดีของสังคมเห็นไหมคะเราก็ยกมาทั้งคำเลยมาอยู่ในบรรทัดเดียวกันนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็จบไปแล้วนะคะกับการเขียนเรียงความนะคะเราก็จะมีทั้งรูปแบบของการเขียนเรียงความการเขียนเรียงความที่ดีและข้อระวังในการเขียนเรียงความนะคะรูปแบบในการเขียนเรียงความนะคะประกอบด้วยสามส่วนนั่นเองนะคะก็คือคำนำใช่ไหมคะแนวเรื่องและส่วนสรุปนั่นเองนะคะและสิ่งที่สำคัญก็คือเราควรที่จะระวังในการเขียนคำนะคะเราจะไม่ฉีกคำนะคะถ้าคำนั้นเขียนไม่พอในบรรทัดเดียวกันเราก็ยกมาทั้งคำมาขึ้นบรรทัดใหม่นั่นเองสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ